บุคคลพึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนพูดหล่อแหละด้วยคำสัตย์ บุคคลควรพูดคำจริงไม่ควรโกรธ แม้เขาขอเพียงเล็กน้อยก็ควรให้ ด้วยเหตุสามอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง บุคคลพึงไปเทวโลกได้ อธิบาย แม้เขาขอเพียงเล็กน้อยก็ควรให้ให้ในที่นี้คือให้ไทยธรรม บิณฑบาตเป็นต้นแก่ท่านผู้ทรงศีล มุนีผู้ไม่เบียดเบียนสำรวมกายอยู่เป็นนิจ ย่อมไม่ไปสู่ที่ที่ไม่จุติ ที่ไปแล้วไม่เศร้าโศก อธิบายมุนีหมายถึง พระอาเสขมุนีคือพระอรหันต์ผู้บรรลุมรรคและผลด้วยโมไนยปฏิปทา คือข้อปฏิบัติเพื่อเป็นมุนีสำรวมกายหมายถึงสำรวมกายวาจาใจสำหรับบุคคลผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลาหมั่นศึกษาไตรสิกขาทั้งกลางวันและกลางคืน น้อมจิตเข้าหานิพพานอาสวะทั้งหลายย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ อธิบาย อาสวะกิเลสเครื่องหมักดองอยู่ในสันดานมีสี่ประการ คือกามตัณหาภวตัณหา สักกายทิฏฐิ และอวิชชา คนพูดมากเขาก็นินทา แม้คนพูดน้อยเขาก็นินทา ไม่มีใครเลยในโลกนี้ไม่ถูกนินทา ทั้งในอดีตในอนาคตและในปัจจุบัน ก็ไม่มีใครเลยที่จะถูกนินทาอย่างเดียว หรือได้รับการสรรเสริญอย่างเดียว แต่วิญญูชนพิจารณาทุกวันทุกวัน ย่อมสรรเสริญบุคคลผู้ดำเนินชีวิตหาข้อตำหนิไม่ได้ ผู้เป็นนักปราชญ์ผู้มีปัญญาและศีลมั่นคง ใครเล่าจะควรตำหนิผู้นั้น ผู้เปรียบเหมือนแท่งทองชมพูนุชผู้เช่นนั้นแม้เทวดาและมนุษย์ก็ชื่นชม ถึงพรหมก็สรรเสริญ อธิบายโดยรวม ว่าการนินทาสรรเสริญของคนพาลไม่ถือเป็นประมาณ คือถือเอาไม่ได้ แต่บัณฑิตผู้ใคร่ครวญแล้ว รู้เหตุที่ควรติเตียนหรือเหตุที่ควรสรรเสริญ ย่อมเลือกสรรเสริญนักปราชญ์ผู้มีปัญญามีศีลมั่นคงดำรงชีวิตอย่างหาข้อตำหนิมิได้เช่นพระอรหันต์ บุคคลพึงรักษาความกำเริบทางกาย พึงสำรวมกายและกายทุจริตแล้ว พึงประพฤติกายสุจริต บุคคลพึงรักษาความกำเริบทางวาจาพึงสำรวมวาจา ละวจีทุจริตแล้ว พึงประพฤติวจีสุจริต บุคคลพึงรักษาความกำเริบทางใจ พึงสำรวมใจ ละมโนทุจริตแล้วพึงประพฤติมโนสุจริต นักปราชญ์ผู้สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ ชื่อว่าเป็นผู้สำรวมดีแท้ คาถาธรรมบทโคทวรรคจบ คาถาธรรมบทที่18มลวรรคว่าด้วยมลทินทางใจ บัดนี้ท่านเปรียบเหมือนใบไม้เหลืองทั้งยมทูตมาปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านอยู่ใกล้ปากแห่งความเสื่อม และแม้แต่เสบียงเดินทางของท่านก็ยังไม่มีเลย ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตนเองจงรีบพยายาม จงเป็นบัณฑิต ท่านขจัดมลทินได้แล้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน จะเข้าถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ อธิบาย เสบียงเดินทางหมายถึงกุศลมีศรัทธาเป็นต้น และ ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตนเองที่พึ่งหมายถึงกุศลกรรม และอริยภูมิอันเป็นทิพย์หมายถึงสุทธาวาสภูมิซึ่งเป็นที่อยู่ของพระนาคามีมีห้าตั้งแต่ชั้นอวิหาจนถึงชั้นอากนิฏฐพรหม บัดนี้ท่านเป็นผู้มีวัยถูกนำเข้าไปแล้ว เตรียมจะไปสำนักพระยายม ที่พักระหว่างทางของท่านก็ยังไม่มี และแม้แต่เสบียงเดินทางของท่านก็ยังไม่มีเลย ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตนเองจงรีบพยายามจงเป็นบัณฑิต ท่านขจัดมลทินได้แล้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน ก็จะไม่ต้องเข้าถึงชาติและชราอีกต่อไป อธิบายมีวัยถูกนำเข้าไปแล้วหมายถึง ล่วงผ่านวัยทั้งสามใกล้จะถึงอายุขัยหมดอายุแล้ว คำว่ามลทินหมายถึงกิเลสมีราคะที่ทำให้เกิดความสกปรกทางใจ ผู้มีปัญญาพึงกำจัดมลทินของตนทีละน้อยทุกขณะโดยลำดับ เหมือนช่างทองกำจัดสนิมทองฉะนั้น สนิมเกิดขึ้นจากเหล็กครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมกัดเหล็กนั่นเองฉันใด กรรมทั้งหลายของตนย่อมนำคนผู้ประพฤติล่วงโทนาไปสู่ทุคติฉันนั้นอธิบาย โทนาหมายถึงปัญญาที่พิจารณาปัจจัยสี่แล้วจึงบริโภค ผู้ประพฤติล่วงโทนาคือไม่พิจารณาปัจจัยสี่ด้วยปัญญาบริโภคด้วยตัณหา มนมีการไม่ท่องบนเป็นมลทิน เรือนมีความไม่ขยันหมั่นเพียรเป็นมลทิน ผิวพรรณมีความเกียจคร้านเป็นมลทิน ผู้รักษามีความประมาทเป็นมลทิน อธิบายมนหมายถึงปริยัติคือ คำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ และศิลปะ วิชาความรู้เมื่อไม่ท่องบนไม่เอาใจใส่ก็เสื่อมสูญหรือหายไปได้ เรือนคือบ้านเรือน มีความไม่ขยันหมั่นเพียรหมายถึงไม่เอาใจใส่ดูแลไม่บูรณะซ่อมแซมบ้านเรือน ผิวพรรณหมายมีความเกียจคร้านเป็นมลทินหมายถึงไม่หมั่นชำระร่างกายและอวัยวะส่วนอื่นๆให้สะอาด ทำให้มีผิวพรรณมัวหมอง ส่วนความประมาท สำหรับคฤหัสถ์หมายถึงประมาทในทรัพย์สมบัติ เช่นประมาทในสัตว์เลี้ยงสำหรับบรรพชิตหมายถึงไม่คุ้มครองอินทรีย์ทวารทั้งหกด้วยสติ สตรีมีความประพฤติชั่วเป็นมลทิน ผู้ให้มีความตระหนี่เป็นมลทิน บาปธรรมเป็นมลทินทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มลทินที่ยิ่งกว่ามลทินนั้นคืออวิชชา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละมลทินนั้นให้ได้ แล้วเป็นอยู่อย่างผู้ปราศจากมลทินเถิด อธิบายประพฤติชั่วหมายถึงประพฤตินอกใจสามี บาปธรรมหมายถึงอกุศลธรรมทั้งหมด ผู้ไม่มีความละอายกล้าเหมือนกา ชอบทำลายคนอื่นชอบเอาหน้ามีความคะนอง มีพฤติกรรมสกปรกเป็นอยู่สบาย ส่วนผู้มีความละอายแสวงหาความบริสุทธิ์เป็นนิจ ไม่เกียจคร้านไม่มีความคะนอง มีอาชีพบริสุทธิ์และมีปัญญาเป็นอยู่ลำบาก นรชนใดในโลกฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ คบชู้กับภรรยาของผู้อื่นพูดเท็จ และหมกมุ่นในการดื่มสุราและเมรัย นรชนนั้นชื่อว่า ขุดทรัพย์อันเป็นต้นทุนของตนในโลกนี้ ท่านผู้เจริญขอท่านจงรู้อย่างนี้ว่าผู้มีบาปธรรมทั้งหลายมักไม่สำรวม ขอโลภะและอธรรมอย่าย่ำยีท่านให้เป็นทุกข์ตลอดกาลนานเลย อธิบายขุดทรัพย์อันเป็นต้นทุนหมายถึง นำที่นาและสวนไปจำนองหรือขายขาดเพื่อนำทรัพย์ไปซื้อสุรามาดื่ม คำว่าขอโลภะและอธรรมอธรรมหมายถึงโทสะ บุคคลย่อมให้ทานตามความเชื่อตามความเลื่อมใส ภิกษุไม่พอใจในข้าวและน้ำที่เป็นทานของคนอื่นนั้น ย่อมไม่บรรลุสมาธิในเวลากลางวันหรือกลางคืน สมาธิ อธิบายในที่นี้หมายถึงอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิ หรือมรรคสมาธิสมาธิในมรรค และสมาธิในผล ส่วนภิกษุผู้ตัดอกุศลจิตนี้ได้ถอนขึ้นทำให้รากขาดแล้ว ย่อมบรรลุสมาธิในเวลากลางวันหรือกลางคืน ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี ข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ความหมายทั้งหมด คือไฟยังแสดงควันให้รู้ว่า มีไฟอยู่ตรงนี้คนสามารถดับได้แต่ราคะเผาสัตว์ภายในไม่แสดงอาการให้รู้ ผู้จับสัตว์เช่นยักษ์ที่ ชั้นต่ำชั้นเลวเป็นต้นสามารถจับสัตว์ได้ในชาติเดียวเท่านั้น แต่โทสะจับสัตว์ไม่มีที่สิ้นสุดได้ในทุกชาติ ตาข่ายที่รัดรึงสัตว์ยังสามารถแก้หรือคลายออกได้แต่โมหะ ที่รัดรึงสัตว์ยากที่จะแก้หรือคลายได้ แม่น้ำยังมีวันพร่อง หรือวันเต็มให้ปรากฏแต่ตัณหาไม่มีวันเต็มไม่มีวันเหือดแห้ง ทั้งยังปรากฏความบกพร่องอยู่เป็นนิจเติมให้เต็มได้ยาก โทษของคนอื่นเห็นได้ง่ายส่วนโทษของตนเห็นได้ยาก เพราะคนนั้นชอบโปรยโทษของผู้อื่นเหมือนคนโปรยแกลบ แต่กลับปกปิดโทษของตนไว้เหมือนพรานนกปกปิดร่างพรางกายตนไว้ฉะนั้น โทษอธิบายว่าหมายถึงความพลั้งพลาด ผู้ที่คอยแต่สอดสายหาโทษคนอื่น คอยเพ่งโทษอยู่เนืองนิดจะมีอาสวะพอกพูนยิ่งขึ้น และห่างไกลจากความสิ้นอาสวะโดยแท้ ไม่มีรอยเท้าในอากาศไม่มีสมณะภายนอก หมู่สัตว์เป็นผู้ยินดีในปปัญจธรรม แต่พระตถาคตทั้งหลายไม่มีปปัญจธรรม ไม่มีรอยเท้าในอากาศไม่มีสมณะภายนอก ไม่มีสังขารที่เที่ยงแท้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีความหวั่นไหว อธิบายไม่มีสมณะภายนอก หมายถึงไม่มีสมณะผู้ดำรงอยู่ในอริยมรรคและอริยผลภายนอกพระพุทธศาสนาปปัญจธรรมหมายถึงกิเลสธรรมที่ทำให้เนิ่นช้าอยู่ในวัฏสงสารคือตัณหาทิฏฐิและมานะ คำว่าสังขารในที่นี้หมายถึงขันธ์ห้า จบ คาถาธรรมบทมลวรรค คาถาธรรมบทที่19ธรรมัตถวรรค ว่าด้วยผู้ตั้งอยู่ในธรรม ผู้ที่ตัดสินคดีโดยผลีผลามไม่ชื่อว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรมส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิตวินิจฉัยคดี เหตุแห่งคดีทั้งที่เป็นจริงและไม่เป็นจริงทั้งสอง พิพากษาผู้อื่นโดยไม่ผลีผลามโดยเที่ยงธรรมโดยสม่ำเสมอ ผู้มีปัญญามีธรรมคุ้มครองนั้นเราเรียกว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรม อธิบายตัดสินคดีโดยผลีผลาม คือดำรงอยู่ในอคติสี่คือความลำเอียงสี่ แล้วตัดสินคดีโดยมุสาวาท เช่นทำผู้ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์ให้เป็นเจ้าของทรัพย์ หรือทำผู้เป็นเจ้าของทรัพย์ไม่ให้เป็นเจ้าของทรัพย์ บุคคลไม่ชื่อว่าผู้ทรงธรรมเพียงเพราะพูดมาก ส่วนผู้ใดได้สดับตรับฟังธรรมน้อย แต่พิจารณาเห็นธรรมด้วยนามกาย ทางไม่ประมาทธรรมนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทรงธรรม บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นเถระเพียงเพราะมีผมงอก ผู้ที่แก่แต่วัยเท่านั้น เรียกว่าคนแก่เปล่า ส่วนผู้มีสัจจะ มีธรรม มีอหิงสาสัญญมะและธรรมะ คลายมลทินได้แล้วเป็นปราชญ์ชื่อว่าเถระ อธิบายเถระหมายถึง ผู้มีคุณธรรมที่ทำให้เป็นผู้มั่นคงคือรู้แจ้งอริยสัจสี่เป็นต้น คำว่ามีสัจจะ หมายถึงรู้แจ้งอริยสัจสี่ประการมีธรรมหมายถึงบรรลุโลกุตตรธรรมเก้า อหิงสาหมายถึงความไม่เบียดเบียน สัญญมะหมายถึงศีลธรรมะหมายถึงความสำรวมอินทรีย์ เพราะเหตุเพียงการพูดจาคล่องแคล่วหรือเพราะมีผิวพรรณงดงามแต่ยังมีความริษยาตระหนี่และโอ้อวด บุคคลก็หาชื่อว่าคนดีได้ไม่ ส่วนผู้ตัดความริษยาเป็นต้นนี้ได้ ถอนขึ้นทำให้รากขาดแล้วคลายโทษได้แล้วเป็นผู้มีปัญญา จึงจะชื่อว่าคนดี ผู้ไม่มีวัตร พูดจาหลอดแหละแม้มีศีรษะโล้น ก็ไม่ชื่อว่าสมณะ ผู้เต็มไปด้วยความปรารถนาและความอยากได้จะเป็นสมณะได้อย่างไร ส่วนผู้ใดระงับบาปน้อยใหญ่ลงได้โดยสิ้นเชิง เพราะเหตุที่ระงับบาปทั้งหลายได้นี้เอง เขาจึงเรียกผู้นั้นว่าสมณะ บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นภิกษุเพียงเพราะ ขอจากผู้อื่นเท่านั้น ทั้งไม่ชื่อว่าเป็นภิกษุเพราะยังสมาทานธรรมที่เป็นพิษอยู่ ในศาสนานี้ผู้ที่ลอยบุญและบาปได้แล้ว ประพฤติพรหมจรรย์ อยู่ในโลกโดยปัญญาจึงจะชื่อว่าเป็นภิกษุ อธิบายภิกษุในที่นี้หมายถึงผู้ทำลายกิเลสทั้งหลายได้ด้วยญาณ ผู้สมาทานธรรมที่เป็นพิษ หมายถึง ธรรมที่มีความประพฤติชั่วทางกายวาจาใจ บุคคลโง่เขลาไม่รู้อะไรเพียงแต่นั่งนิ่งๆ หาชื่อว่าเป็นมุนีไม่